น่ากินเนาะ เอ๊ะเลยเปลี่ยนเป็นเนื้อเลยเห็นเนื้อน่ากิน ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวสวัสดีอาจารย์เอิร์ธกับพี่โดโด้
ครับ
โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปภารกิจเรียบร้อยที่เขต ตอนนี้ก็ถึงเวลาหาอะไรกิน ถึงเวลาหาของกินครับ เมื่อกี้แวบๆฝั่งนู้นเห็นมี
ครับ
อาหารข้าวหมกอาหารอิสลามเนาะ แวบไปดูดีกว่า เป็นร้านเหมือนกับร้านลมโชยอ่ะ ร้านลมโชย ส่วนมากเนี่ยอย่างเงี้ยแหละจะมีความอร่อย มาหลายรอบไม่เจอแต่เพิ่งเจออันนี้นะเขาเพิ่งมาเปิด เดี๋ยวไปดูเห็นป้ายแวบๆนะเพื่อนๆเราไปผจญภัยพร้อมกันนะดีไม่ดีอร่อยไม่อร่อยเปิดหรือปิดไม่รู้แหละ แบบแล้วเราก็มาลงมติกันว่าเอาร้านนี้แหละลมโชยข้าวหมกไก่โดกินอะไรข้าวอะไร ข้าวหมกอะไร
ข้าวหมกไก่
ทีแรกว่าจะไปอาจารย์เอ๋ยจะพาไปกินกะเพราเนื้อแต่ร้านดันปิดซะ งั้นเดี๋ยวโอกาสหน้านะค่อยมานะอาจารย์เอ๋ย วันนี้สัญญาพี่โดโดกะเพราเนื้อเปลี่ยนเป็นข้าวอะไร ข้าวอะไรโด ข้าวหมกไก่ เราเห็นป้ายแวบๆแล้วกลับรถทันทีฮะ เราอยู่ถนนพรานนก ถนนตัดใหม่พรานนกพุทธมณฑลสาย 4อยู่ช่วงไหนล่ะตรงนี้ช่วงกำลังจะออก
ถนนกาญจนาภิเษกครับ
กำลังจะถึง คือถ้าข้ามสะพานไปก็ข้ามกาญจนาภิเษก
ใช่
แต่เดี๋ยวมันอยู่ทางซ้ายฮะเพื่อนๆอยู่หัวมุม แล้วเราเห็นว่ามันมีที่จอดรถ เป็นร้านลมโชย ไปเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับ ประมาณนี้ดูป้ายครับเพื่อนๆป้ายนี้แล้วเราไม่ข้ามสะพานเนาะเราทางซ้าย
ซ้ายออกถนนกาญจนาภิเษก
ใช่ ถ้าซ้ายนี่ก็
ถนนกาญจนา
สะพานนี้มันคล่อม กาญจนาภิเษก พระเอกลงรถ ปิดประตูนั่นเปล่า มาดูครับ เขาชื่อว่าร้าน ซาลีน่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซาลีน่าข้าวหมกไก่ เอ๊ะ เป็นร้านสาขาอะไร
สาขาสอง
สาขา2
ครับผม
สาขา1อยู่ตรงนู้นนะป่ะที่ผมเคยไปทานนะป่ะ
ใช่ใช่
งั้นดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะตรงนี้จอดรถ นี่ฮะซาลีน่าข้าวหมกไก่นครศรีมีซุปเนื้อตอนนี้เหลืออะไรมั่งแล้วล่ะตอนนี้
มีซุปเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่ทอด
โดโดเอาอะไร
ข้าวหมกไก่ซุปหางวัว
ข้าวหมกไก่ซุปหางวัว
มีแต่ซุปเนื้อ
มีแต่ซุปเนื้อ
จ้า
อ่ะก็ข้าวหมกไก่1ข้าวหมกเนื้อ1แล้วก็ซุปเนื้อ2
หนึ่ง สอง
อาจารย์เอิร์ธเอาอะไร
เอิร์ธ ครับผม
เอาน้ำซุปอะไร น้ำซุปอะไร หมายถึงเขามีซุปอะไรอ่ะ
มีซุปเนื้อกับซุปไก่
ซุปเนื้อซุปไก่
ไก่
ซุปไก่ ซุปเนื้อซุปเนื้อ2ซุปไก่1 ไป
ครับ
ดูกันฮะมาดูนี่ โดไปนั่ง อ๋อเอาสาขามาเปิดตรงนี้เนาะ
ครับผมมาเปิดใหม่อีกที่หนึ่ง
ดีเลย จอดรถง่าย
จอดรถง่าย หมดแล้ว
อันนี้เป็นซุปเนื้อ
ครับผม
ก็อยู่ตรงนี้เปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวันครับ ไม่มีวันหยุด
ฮาลาลใช่ไหม
ครับผม
ก็อย่างนี้แล้วก็อุ่นให้เลย นี่ งั้นก็เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปรอชิมที่โต๊ะเลยครับ ร้านอาหารอิสลามซาลีน่าข้าวหมกไก่นี่ ผมว่าแล้วชื่อคุ้นๆผมเคยทานแต่ว่านี่เขามาเปิดสาขาอยู่ตรงนี้ฮะ บรรยากาศก็ลมโชยสบายดี เขาปรุงทีละถ้วยเนาะ
ครับผม อันนี้เป็น
อ๋อบอกรสชาติได้ฮะผมกินไม่เค็มนะ
ไม่เค็มน้ำตาล
ไม่ หมายถึงว่าไม่กินเค็มไม่กินเค็มมาก
ครับผม ครับ
เปรี้ยวได้แต่อย่าเค็ม
ครับ ไม่เค็มมากเนาะ
ใช่เป็นคนไม่กินเค็มอ่ะพูดง่ายๆไม่ชอบเค็มชอบเปรี้ยวสายเปรี้ยว อย่างนี้ดีฮะบอกได้เนาะ บอกได้ นี่ครับ อันนี้อะไรซุป
ซุปไก่
อันนั้นซุปไก่
ครับผม
ซุปไก่
ก็ในซุปเนื้อ
อันนี้ซุปเนื้อ นี้ถ้วยเท่าไหร่ฮะ
ถ้วยละ70ครับ
ถ้วยละ70แล้วข้าวหมกขายยังไง
ข้าวหมกเนื้อก็70ข้าวหมกไก่ทอด50
อ่าอ๋อไม่ตกลงไก่เป็นไก่ทอดเหรอ
มีต้มมีทอดสองอย่าง
เออไม่เอาทอดนะเนี่ย
เอาต้มใช่ไหมครับต้มก็ 50เหมือนกัน
ใช่ ครับครับ ตามดั้งเดิมอ่ะ
ครับผม
แต่อันนี้คือเราทำให้ลูกค้าเลือกเนาะใครอยากได้เป็นทอดก็ได้
ครับ ครับครับ มีต้มมีทอดมีเนื้อสามอย่าง
เพราะข้าวหมกมันต้องเป็น มันต้องเป็น
มันมีหลากหลายเอาไว้ให้ลูกค้าได้เลือกบางคน
เป็นนุ่มๆเหลืองๆ
เขาไม่กินเนื้อก็กินไก่แทน ไม่กินไก่ก็กินเนื้อแทน
นี่ หมกข้าว สวยเลย เปิดมาหอมเลย ร้อนๆนะอุ่นไว้ตลอดใช่ไหมครับ
อุ่นตลอดอุ่นเตาถ่าน
อืม ตั้งอุ่นเตาถ่านไว้ตลอด น้ำก็มีน้ำแข็งใช่ไหมฮะมีน้ำแข็งน้ำเปล่า
ครับผมเป็นน้ำแข็งแล้วก็มีโค้ก
อืม
ครับมีไก่ใช่ มีไก่หนึ่งแท่งลอง
ไก่สองเนื้อหนึ่งใช่ไหม
ครับ
สั่งไว้ อันนี้เป็นหมกเนื้อมาก่อน
เนื้ออบ อันนี้คือว่าไม่ต้องเคี้ยวเลย
โอ้นุ่มเนอะ
นุ่ม
ดูหั่นโอ้ยยุ่ย เป็นน่ากินเนาะ
เนื้อจะนุ่มมาก
อ๋อเนื้อนุ่ม อันนี้ก็เป็นหมกเนื้อฮะ จานเอิร์ธหมกเนื้อน่ากินอ่ะเนื้อยุ่ยเลยอ่ะ
<laughs>
เนื้อยุ่ยเลย เอ๊ะหมกเนื้อหนึ่งไก่สองนะ
เนื้อหนึ่งไก่สองเหรอ
ไม่เป็นไรทำไปแล้ว
อ๋อ
ไก่หนึ่งเหลือไก่
เนื้อไก่หนึ่ง
ดีเปลี่ยนก็ได้เห็นเนื้อน่ากิน เนื้อน่ากินมาก ไป ดูกันที่โต๊ะครับ
ครับ ผมถาม ได้ครับ ผมถามแล้วไงบางคนมันไม่ให้ไม่ถึงเขาเลยปฏิเสธไปเดี๋ยวเอาคนที่คนเดียวดีกว่า
ไก่ นี่ไก่
ครับ
นี่ครับเรียบร้อย ผมเลยเปลี่ยนเป็นเนื้อเลยเห็นเนื้อน่ากิน
เนื้อเปื่อยแล้ว
เนื้อเขาเปื่อย เคยไปกินบางเจ้าเนื้อเป็นแผ่นๆแล้วเหนียวเหนียวแข็งแข็ง เนี่ยว่าแล้วมาเจอของดีเนาะ
ใช่อ่ะ
<laughs>
เปื่อยด้วย
บาง
เข้าตา
ทีเจ้าดังพอบอกว่าเป็นเนื้อเขาแบบเป็นแผ่นๆนะ
ชิ้นนะครับ
อันนี้ ขอน้ำจิ้มหน่อยครับ น้ำจิ้มข้าวหมกมีไหม อ๋อมาเป็นขวดเนาะ น้ำจิ้ม เขามีถ้วยไหมในนั้นมีถ้วย
อ๋อเดี๋ยวไม่
หรือไงไม่หรือเขาใช้อย่างนี้ราดเลยก็ได้มั้ง
เอาราดเลย ราดเลย
โดราดไหม
รอดไหม
อาจารย์เอิร์ธจะเอาถ้วยไหม
ไม่เอาครับ
เอาถ้วยมา
อันเดียวกันนะครับ
อันเดียวก็ได้ให้โดโด้ เขาอาจารย์เอิร์ธราดเลย
พี่โดเดี๋ยวรอถ้วยนะครับ
โดรอถ้วย
พี่โดชอบน้ำจิ้ม
ทานเลยโด
เลย
จิ้มไหม
ใช่ไหมใช่ไหมมา
งั้นราดเองอ่ะไม่ <laughs> พอแล้ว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  โดทานเลย
ช้อนช้อน
ช้อนกับช้อน เขามีน้ำซุปก็ต้องกินช้อนกับช้อน นี่ดูการกินของพี่โดเห็นไหม
อืม
น้ำมัน
เนี่ยจานเอิร์ธ
ปลา
โอเค
ปลา
เนื้อเปื่อยเลยนะ
ใช่ผมเลยเปลี่ยนเลยไงเห็นเนื้อแบบนี้เปลี่ยนเลย
ร่วง
นี่ครับ ข้าวยังร้อนๆอยู่นะ มาบ่ายเขาอุ่นเตาถ่านตลอด นี่ครับเพื่อนๆ
ข้าวหมกไก่เนื้อเปื่อย
บิวโดต้องฉีกไก่เป็นชิ้นๆก่อน น้ำซุป เขาปรุงแบบ ร้านอิสลามอะนะ โอ้ จะเป็นซุปแบบ
ผมจานต่อจาน
มี หอมใหญ่มีมะเขือ จานนี้กินซุปไก่ฮะ
ครับ
ซุปเนื้อก็เปื่อยอ่ะ เปื่อยมากเลย ไม่ใช่ไก่กานะอาจารย์เอิร์ธอร่อยเลยล่ะเห็นเป็นร้าน ลมโชยอย่างเงี้ย แต่อร่อย
อร่อยไหมครับ ดูไปครับ
เนี่ยวิธีการกิน
พี่โดไม่รอแล้ว
ทีแรกเขาจะขยี้ไก่ก่อน
ครับ
เขาจะซอยไก่ออกจากนั้นก่อนแล้วตัด ขั้นตอนการ กินของพี่โดโด้ ซุปไก่
เคยกินไอ้ข้าวหมกเนื้อเปื่อย
ทุกทีเราไปเหมือนอย่างที่เราไปงวดนั้นมันก็เป็นแผ่นๆเนาะ
ครับ
แล้วตอนนั้นคุณกินไก่หรือกินเนื้อที่ไปกับผม
ครับ กินเนื้อครับ
กินเนื้อด้วยกันนะเนาะ
เป็นชิ้นๆอาจารย์
ชิ้นๆแผ่นๆแล้วลงมาฉีก
ครับ
แข็ง
อันนี้มันเปื่อยเลย
ใช่ ก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
ครับ
ดูเนื้อในน้ำซุปเอาลงมา เนื้อในน้ำซุปก็ยุ่ยเลย เขาไม่มีซุปหางเนาะโดโด้สั่ง
ครับ
แล้วปกติทำไหมฮะซุปหางไม่ได้ทำ ก็จะมีแต่ซุปเนื้อซุปไก่อย่างนี้เนาะ
ครับ
แต่ถ้ามีซุปหางพี่โดโด้ก็จะสั่งซุปหางชอบกินซุปหาง ที่เราให้อาจารย์เอิร์ธฟังอ่ะ
ครับ
ไปกินข้าวหมกไก่วันนั้นไม่เอ่ย ร้านนะ
ครับ
ผมสยองเลยไงกินมาเค็มจัด
เค็มเลย
เมื่อกี้เลยบอกเขาว่าผมไม่กินเค็มนะ มีให้เยอะด้วยนะ
เยอะครับ อร่อยด้วยอาจารย์
เนื้อเป็นตอนๆเลย พี่โดหมดแล้ว
โอ้ โหกินเยอะมาก ที่นี่ครับ
เอาง่ายๆบอกว่าที่นั่งกินอยู่เนี่ยอร่อยกว่าเจ้าดัง บางเจ้าอ่ะ
จริง
คือถ้าแถวนี้นะที่ขับมานะ
ครับ
มากินที่นี่ดีกว่านะ
อร่อย
เมื่อกี้เรายังบอกว่าเอ้ย เสี่ยงดวงเอา มาเห็นร้านเพิ่งเปิดใหม่ๆนะ ไม่รู้อร่อยไม่อร่อย แต่พอมาดูป้ายชัดๆซาลีน่าข้าวหมกไก่นี่ โอเคแหละชื่อนี้ มีกี่สาขาแล้วพี่เนี่ย อ๋อมีที่นี่กับที่ผมเคยไปเนาะ พี่ก็จำได้ อร่อยไหมอร่อย พี่โดหมดก่อนมาเอาเนื้อผมไม่ชิมหมดแล้ว พอนะเดี๋ยวกินเยอะเกินไป ให้ชิมเนื้อแล้วโดโด้กินไก่ โดกินข้าวหมกไก่ ให้เขาชิมเนื้อ พี่โดโด้ เดี๋ยวก็ซดน้ำซุปไปนะพี่โดโด้ จานเอิร์ธก็
ถามพี่โดไม่ถาม
<laughs>
โดกินเร็ว
เมื่อกี้จานเอิร์ธบอกว่าเพิ่งกินข้าวเช้าตอน10 โมงเอายังอิ่มอยู่ในนี้เป็นไงเกลี้ยงเลย
หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว
ครับ นะ
เข้ามา <laughs> โอเคคิดตังไปนะคิดตังไป โดเนี่ยเอาข้าวมา จานเอิร์ธเอาไปครึ่งหนึ่ง
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
เอาเลย
อ่ะพออันนี้แบ่งพ่อ คิดตังไปนะครับ
อาจจะทานนะ
โดวางรถนะเอาเนื้อในน้ำซุปมาไปกิน โดใส่อีกไหม น้ำจิ้มเขาก็โอเคเนาะ น้ำ ข้าวเปล่ามาแล้วก็ เอาเนื้อในเนี้ยใส่
คาราบาว
เอาเนื้อในนี้ไปกิน เพราะในน้ำซุปเขาก็ให้เนื้อเยอะ แสดงว่า พี่เขาจำได้แล้วก็รู้จักโดโด้
อ๋อ เคยไปกินครับ
เคยกินครับเขามีสาขาอยู่ตรงนู้นตรงนั้นเขาเรียกสายเลยนะสายหนึ่งหรือเปล่า
ครับ
ตรงที่สาขาตรงนั้นสายเลยนะสายหนึ่งเนาะ
สายหนึ่งสายหนึ่ง
สายหนึ่ง
อันนี้มันสาย
ใช่
กาญจนาตัดใหม่ขึ้น
ใช่
เป็นปันแล้ว
ผมเคยไปกินผมยังไม่ได้คุณพาคุณไปเขาร้านแบบนี้แหละแต่ว่าต้นตำรับเขาอยู่สายหนึ่งเคยทำคลิปไปแล้ว เขาจำพี่โดโด้ได้
ครับ
แต่โดเนี่ยเคยให้กินข้าวหมกไก่ เจ้าหนึ่งอะที่แบบข้าวมันมี ไม่ใช่สีอย่างเงี้ย มีผสมมีสีเขียวสีอะไรสีขาว
ไม่กิน
ไม่กิน
ครับ
แล้วก็บางทีมีใส่ลูกเกดอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม
ไม่กิน อันนั้นเป็นตำรับอีกแบบหนึ่งเนาะ
พี่โดชอบถูกปาก
เพราะเจ้าที่ว่านะโดโด้เขาชอบกินอยู่แล้วไง คือจะบอกว่าไม่ใช่เห็นว่าเป็นข้าวหมกแล้วพี่โดชอบข้าวหมกแล้วไม่ได้กินไม่อร่อยก็ไม่กิน
เด็กจำเจ้า
เติมแป๊บเดียว
ไม่ทันเลยตามมาพี่โดไม่ทัน
โดต้นน้ำแกง เขาจริงจังในการกินถ้าอร่อยก็คือกินเลย
พี่โดเอาไก่ไม่ได้นะ เอาไปแล้ว พี่โดเนี่ยไก่ได้แล้ว โดชอบ
ดูเนื้อเขาใช้เนื้อชั้นดีนะ
เออใช่ครับเนื้อลาย
ใช้เนื้อชั้นดีเนาะ
ครับครับเนื้อนุ่มติดมัน
เนื้ออะไรเอ็นน่องอ่ะ
ใช่น่องลาย เนื้อนุ่มดี
ดูความนุ่มเนี่ย
ธรรมดาได้
นี่กด
อ่า
แค่กด
ละลายเลย ใช่
ไปเพราะนั้นคอนเซปต์สายเนื้อพาเลาะ
ไม่ได้เลย
เจออาจารย์เอิร์ธอาจารย์เอิร์ธนะสายเนื้อพาเลาะ
ไม่ได้เลยครับอร่อย
แต่ว่า
ครับ
อาจารย์เอิร์ธยังติดผมอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยว สัญญาผมว่าจะพาไปร้าน
ผัดกะเพรา
ไปลองมาแล้วใช่ไหม ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเนื้อครับ
เด็ด
ใช้ได้ครับเพื่อนผมเอง
ผัดทีละจาน
ผัดทีละจานเลยใช้น้ำมันหมูหอมหอมเลยครับเนื้อติดมัน
ผัดเองเจ้าของร้านผัดเอง
ผัดเองครับ
ควบคุม QC
ตำเองตำพริกทีละจานครับ
ตำหอมๆปุ๊บลงกระทะเลย
ลงเลยครับ
อร่อยแน่นอนงั้น
ใช้น้ำมันหมูด้วยไม่ใช่น้ำมันพืชด้วยครับ
ที่จริงวันนี้จะชวนไปแต่ร้านเขาหยุด
ร้านหยุดอ๋อ
ลูกไม่สบาย
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้
แต่โดโด้เนี่ยอย่างนั้นเราบอกเขาได้นะเพราะโดโด้เขาไม่กินเพราะปกติเขาผัดแล้วก็ราดข้าวใช่ไหม
อ๋อผัดเป็นข้าวผัดไหมล่ะผัดเงินมีครับ
เออใช่เพราะโดโด้เขาจะกินอย่างนั้น
มีผัดใส่ซอสก็ได้
ผัดแบบคลุกเลยคลุกเลย
อ๋อคลุกมีครับ
ก็คือข้าวผัดแต่แบบผัดกะเพราแล้วเอาข้าวลงแล้วคลุกเลย
ใช่ ผัดกะเพราคลุก มี ได้หมด
ไข่ดาวนั่นแหละถูกโดโด้จะกินแบบนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ผมก็ ได้เลยครับ ผมก็กินแบบโดโด้แหละอร่อย
เอองั้นเราเดี๋ยวเราไปกินแบบนั้นเนาะ
ครับ
ทำอย่างนั้นนะผมว่าอร่อยมันถ้าข้าวมันจะหอม
อร่อย ใช่ผัดทีละจานเพื่อนผม
เราแบบนี้ เราสั่งมาแบบนั้นคนละจาน
ครับ
แล้วเอาเปล่าๆมาจานหนึ่ง
ครับ
เขามีเนื้อหลายแบบใช่ไหม เนื้อติดมันไม่ติดมันอะไรอย่างนี้เลือกได้
มีเนื้อ ครับ ส่วนมากเนื้อก็แบบเดียวแหละอาจารย์แต่เนื้อเพื่อนผมมันนุ่มติดมัน มีกุ้งมีหมูแต่อร่อยหมดอ่ะอาจารย์
โอเคงั้นติด FC ผมอยู่นะ
ได้เลยครับ
ใส่เนื้อพาเลาะอาจารย์เอิร์ธ
เดี๋ยวเราไปงานคราวหน้าเราแวะ
ใช่
โอกาสใหม่เลย
เดี๋ยวจังหวะ
ครับ
คือที่เห็นพวกผมอาจารย์เอิร์ธออกมาเนี่ยก็คือต้องมาทำงาน
งานครับ
พอจังหวะไหนไปด้วยกันก็หาข้าวกลางวันกินแบบนี้ฮะ ก็เป็นส่วนงานที่ต้องติดต่อหน่วยงานภายนอก
ครับ
ระหว่างคุยดูพี่โดโด
โอ้โห
โดเอาอีกไหมเนี่ยเอาอีกไหมอ่ะเอาเลย
พริกด้วยของพี่โล
เขากินหมดแล้ว
เยอะ
อ่ะ
ตอนนี้
อิ่ม
โลซัดพริกหมดเลยโอ้โห
นี่คือเมื่อกี้ผมก็ไม่อยากถามพี่มาทดสอบก่อนว่า อร่อยรสชาติเหมือนเจ้าต้นตำรับที่ผมไปไหมกลัวแต่ว่าจะเอาชื่อมาเฉยๆแต่สรุปว่า คือร้านดั้งเดิมที่ผมเคยถ่ายคลิปนั่นแหละ
ใช่
เดี๋ยวเพื่อนๆถ้าจำไม่ได้ผมจะเอาคลิปอันนั้นไว้ end screen เนาะแล้วพี่เขาจำผมได้เห็นจอดรถเดินลงมาเขาหวัดดีเลย ก็สรุปว่า ก็คือทำอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ
ทำอยู่ที่เดียวกันเอามาขาย
แล้วเอามาขาย ตรงนี้รสชาติดั้งเดิมเหมือนกัน
เหมือนกันชุดเดียวกันสูตรเดียวกัน
ลูกค้าที่เคยอร่อยอยู่ตรงนั้น
ก็
แล้วอาจจะจอดรถยากเข้าถึงยาก มาตรงนี้เหมือนกันรสชาติเดียวกัน
ครับผมเหมือนกันเหมือนกัน
ทำตรงนั้นแล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้มันจอดรถง่ายคนเยอะ
ใช่ เพราะว่าร้านเดียวกันแต่แค่เป็นสาขาสอง
ใช่
คือว่าที่จอดรถเราบริเวณมีอาณาบริเวณเยอะ
ใช่
6 ล้อ10 ล้อรถทัวร์จอดได้หมดที่กว้าง
เพราะนั้นไม่ใช่เจ้าใหม่มาเปิดอะไรใช่ไหมเหมือนอย่างผมเมื่อกี้ผมคิดว่าเจ้าใหม่เห็นป้ายเนี่ยแต่ว่า จะอร่อยเปล่าหรือเอาแต่ชื่อเขามาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ยอะไรก็วัดดงอะไรก็เขาสวนกวางอะไรก็
เออเออ
แต่เมื่อกี้ผมเลยไม่พูดตอนนั้นกินก่อน กินแล้วใช่ แล้วโดโด้ก็อร่อยนะพี่ต้องเติมข้าวให้เนาะ เพราะนั้นมาได้ครับมาตรงนี้คือเจ้าเก่าเขาแม้ว่าอยู่ตรงบางเชือกหนังเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็อยู่ตรงนี้เนี่ย เขาติดป้ายเพราะนั้นเพื่อนๆฮะ มาได้จอดรถง่ายแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยชิมก็มาครับเคยดูคลิปผมหรือว่า จำไม่ได้อันไหนเดี๋ยวไปดูตอนตรง end screen แล้วกันผมเอาคลิปเก่าที่ผมถ่ายไว้เนาะไปกิน 2-3 หนก็ถ่ายไว้หมด โอเคครับมาเจอของอร่อยเจอเจ้าเก่าเจ้าเก่า พี่โดอิ่มยัง
แล้ว
นี่มากวาด น้ำซุปก็ยังไม่เหลือ ข้าวเพิ่มข้าวต้องมาแบ่งกับพ่อ คือ จริงผมก็อิ่มแหละแต่ว่ากลัวเขาจะกินเยอะเกินลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้ว รถลาจอดได้สะดวกลมโชยนะไม่ร้อนเนาะ แล้วเขาหลังคามุงจากก็เลยสบายดี เรียกเขามาเก็บตังค์ครับ405 บาทนี่ครับนี่ครับ
ครับผม
อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อกี้ไปยืนถ่ายข้างหน้าอากาศร้อน
เป็นไงปักคิด
ขึ้นมาปิดคลิปข้างใน
ปากคิด
อาจารย์เอิร์ธโอเคเนาะ
ครับ อร่อยครับอร่อยเลยครับอาจารย์
เราเสี่ยงกันมาอร่อยเลยเนาะเจ้านี้
อร่อยครับ
เรานึกว่าเราต้องเสี่ยงโดนหนีแท้เป็นเจ้าเก่า
ปากคิด เนี่ยลูกค้ามา
เจ้าเก่าที่เราลูกค้ามาเรื่อยๆ
ปากคิด
เมื่อกี้เรามาโต๊ะแรกไม่มีใครเลย
ใช่ครับ
นั่งพักเดียวลูกค้าเข้า
คิดเต็มร้านเลย
แล้วเป็นเครื่องยืนยันว่าอร่อยแน่นอนครับ งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับขอบคุณอาจารย์เอิร์ธที่พามา ก็ครับฝากกด Subscribe
ใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์
แต่ ก็อยู่ดู
ช่องโดโด้พาเที่ยวหน่อยนะครับ
นะครับใช่ไหมน้องไบร์ท
เจอกันคลิปต่อไปครับ
น้องไบร์ท เลยครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใช่ไหมน้องไบร์ท ใช่ไหม
คลิปนี้ขอบพระคุณนะครับบ๊ายบาย